เอา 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 โอ้ ปลาค่อครับ นั่น ได้แล้วพี่น้อง เอาข้าวหอมมาดู เอาถังมาใส่ อุ้ย ทำงานเนี่ย ทำหน้าที่นะเธอเนี่ย อุ้ย อันนี้ปลาอะไรลูก ปลายังนี่
ปลาช่อน
ปลาช่อน อุ้ย นี่ครับ ตัวบักงี้ได้พี่น้อง ตัวบักงี้ครับ เหยื่อจิ้งหรีดพี่น้อง โอ้ ได้ป่นแล้วครับ เออ นี่ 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 เหยื่อจิ้งหรีด เอา สวัสดีพ่อ มาสวัสดีท่านผู้ฟังเร็วๆ สวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมมาใส่เบ็ดครับ เหยื่อจิ้งหรีดครับ เหยื่อจิ้งหรีด ซื้อบด 60 บาทครับ นี่เหยื่อจิ้งหรีดครับ แต่ว่าบ่ทันได้จักโตอยู่ครับ ย่านเอาจิ้งหรีดไปขั่วอยู่พี่น้อง นี่เห็นไหมข้าวหอม เอาข้าวหอมถือถังให้พ่อหน่อยเร็ว
โอเค
เอาถังใส่ปลา นี่คือถังใส่ปลานะ ได้ปลาหรือยัง
ไม่ได้เลย
โอ้ย ทำบ่ได้จักโตเลยบาด
ปลาไม่มี
เอา
ปลาอยู่หั่น
เอา อย่าถิ่มคุอีพ่อแม่ล่ะ ปลาค่อใหญ่เด้นี่
นี่ล่ะปลาค่อใหญ่
บ่มี บ่ทันกินอยู่ เรากำลังจะใส่เบ็ดครับ เราไปยามกันก่อนครับ รอบแรก
โอเค
โอเค เราไปดูก่อนว่ารอบแรกเราได้หรือยัง รอตรงนั้นนะ โอ้ย แม่นบ่เนาะ โอ้ สิบ่ได้เอาอันจิ้งหรีดไปขั่วซะติ ฮะ เราจะต้องเอาจิ้งหรีดไปคั่วหรือเปล่า นี่ครับ เหยื่อจิ้งหรีดครับ เหยื่อลอย ไป เดิน ข้าวหอมเดินตามสิลูก
โอเค
เออ ระวังตกกันแท้นะ ใส่มันไม่หิว ระวังมุด เดินเร็วๆ มุดกัดเด้อ ใส่มันบ่ทันอยากหรอก มันน่าจะบ่ทัน ใส่เบ็ดครับ ของมันใส่เบ็ด ดึงเลยพี่น้อง ดึงเร็ว ข้าวหอม ปลาดึงเร็ว ได้บ่ เฮ้ย ดึงเร็วครับ ดึงเร็ว เอา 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 โอ้ ปลาค่อครับ นั่น ได้แล้วพี่น้อง เอาข้าวหอมมาดู เอาถังมาใส่ อุ้ย ทำงานเนี่ย ทำหน้าที่นะเธอเนี่ย อุ้ย อันนี้ปลาอะไรลูก ปลายังนี่ ปลาช่อน โอ้ยครับ ตัวบักงี้ได้พี่น้อง ตัวบักงี้ครับ เหยื่อจิ้งหรีดพี่น้อง โอ้ ได้ป่นแล้วครับ เออ นี่ นี่ นี่เหยื่อจิ้งหรีด เอา ปลดดิพ่อ ปลดกันนะ มันสวบ โอ้ย อย่าไปจับจิ้งหรีดพ่อเด้อ เอา โอ้ย เอาไปให้ยายเฒ่าไปหว่าน โอ้ย เอาไปป่นเด้อ นี่แหละครับ บักช่อน ช่อนนี้เลยนี่ นั่น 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 เอาหอม จับมันกันนะ มันเป็นปลาอะไรลูก ปลาค่อเห็นบ่นี่ โอ้ ไป เอาหอมมาคู่ไป โอ้ย ได้ปลาแล้วครับ นี่ครับ เราก็จิ้งหรีดนะครับ เอาเสียบดากมัน นี่พี่น้อง เอาก็เสียบหม่องเอิกมัน มันก็จะกินตึ๊บตึ๊บตึ๊บเลยครับ
ระวังลูก ระวัง
ระวังลูกไป เอาลาพี่น้องไปก่อนนะเร็ว เดี๋ยวเฮาสิมาเบิ่งคลิปต่อไปครับว่าสิได้หรือบ่ได้ หรือสิได้เอาจิ้งหรีดไปขั่วครับ ติดตามตอนต่อไป